สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับวันนี้เจอกันกับผมเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะมาเจอกับทุกคนในไลฟ์สดช่วงประมาณสัก 2 ทุ่มนะครับถือโอกาสนัดหมายกันเลยนะใครที่ว่างใครที่ไม่ติดภารกิจอะไรยังไงก็มาพูดคุยถามตอบทุกประเด็นทุกเรื่องราวทุกสิ่งอย่างนะครับเกี่ยวกับ MotoGP เกี่ยวกับรถแข่งใครอยากจะคุยอยากจะให้วิเคราะห์ใครอยากจะถามเรื่องอะไรนะครับก็สามารถที่จะคุยกันถามกันตอบกันสดๆในตรงนั้นกันนะครับรวมทั้ง อาจจะมีเรื่องราวสัพเพเหระอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะไม่เกี่ยวกับรถแข่งโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะร่วมแชร์ประเด็นเหล่านั้นกันได้ 2 ทุ่มนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยแล้วกันนะครับมาเจอกันได้ใน YouTube ตรงนี้กันแต่วันนี้นะครับหยิบยกเรื่องราวของ Jorge Martin มาเล่าทุกคนครับจำข่าวลือเรื่องหนึ่งได้ไหมตอนที่ ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย หมายถึงว่าสนามสุดท้ายนะครับที่จะชิงแชมป์โลกกันที่วาเลนเซียเนี่ย มันมีข่าวลือหลุดออกมาข่าวลือหนึ่งก็คือบอกว่าถ้ามาตินเนี่ย เป็นแชมป์โลกได้ จะให้ขึ้นทีมโรงงานโดยทันทีเลยก็คือจะแทนที่เอเนียบาสเตียนินีทันทีเลย เราน่าจะได้เคยคุยกันนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปอย่างเป็นทางการมาแบบนี้ไงเพราะว่าอาจจะมองว่า มันลือไปอะไรอย่างนี้ไงอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังไม่น่าสนใจเท่ากับผลการแข่งขันเท่ากับอะไร หลายๆอย่างในตอนนั้นไงก็เลยอาจจะคุยแค่โพสต์หรือว่าทำเป็นในไลฟ์สดไปอะไรนะแต่วันนี้Jorge Martin ออกมายอมรับไงครับว่าใช่นะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆก็คือในตอนนั้นเนี่ย เขาเนี่ยมีชุดนะครับเตรียมชุดเขาเรียกว่าชุดแข่งนั่นแหละชุดสูทชุดแข่งเนี่ย เอาไว้แล้ว2ชุดก็คือ หลังจาก2วันผ่านไปใช่ไหมก็คือตัดสินแชมป์โลกกันวันอาทิตย์ ตามเวลาในบ้านเราก็ประมาณ2 ทุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็จะหยุดวันจันทร์แล้วก็วันอังคารก็จะมาลงทดสอบลงเทส ทำไมต้องเตรียมไว้2ชุดก็คือสมมุติ <coughs> ถ้ามาตินเป็นแชมป์โลกในตอนนั้นเนี่ย เขาจะใส่ชุดหนึ่ง ในการที่จะ test ในวันอังคาร แต่นะครับมันก็ไม่ได้ไปเกิดสิ่งนั้นขึ้นเพราะว่ามาตินก็ไปพลาดพลั้งนะฮะด้วยตัวเขาเอง ก็เกือบจะไปชนกับเพโก้แล้วก็ไปชนกับมาร์ค นะครับนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ แต่ทีนี้มาตินก็เท้าความให้ฟังว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละแต่ตอนนั้นที่เราคุยกันเนี่ยบางท่านก็มีความสงสัยไงพี่ปุ้ยเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอ่ะ นะครับเขาทำเพื่ออะไรยังไงกันบ้าง มองอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงจูงใจ นะครับเฮ้ยถ้าทำได้เอาไปเลยทำดีทำได้ก็เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไง แต่มองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนเป็นการโยนความกดดันให้ ก็คือเขาก็รู้ว่ามาตินเนี่ยอยากขึ้นทีมโรงงานแบบ จ๋าๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะอยากขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยอยากขึ้นให้ขึ้นนะแต่คุณต้องชนะ นั่นมันก็เหมือนเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็คือโยนให้ไปเลย ใช่ไหมฮะ พอมันจะมีผลมากน้อยเพียงใดผมไม่ทราบได้หรอกนะครับแต่การอยู่ๆมาประกาศอะไรทำนองนี้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย มันก็ย่อมส่งผลอะไรกับนักแข่งกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถามว่าในตอนนั้นถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเอเนบาสตินินี่นั้นสมควรที่จะถูกแทนที่ถูกปลด ถูกย้ายไหม มันก็พูดยาก ถ้าตามใจผมเนี่ยก็คือผมก็พูดมาโดยตลอดนะครับว่ามันสัญญายังมีอยู่ผมก็ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างฤดูกาลนะฮะ แต่นั่นก็คือมันก็เป็นวิธีการทำงานของทีมบอสซึ่งมันก็ไม่เกิดขึ้นไงในท้ายที่สุดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเอเนียมาชนะนะครับที่เซปัง มาชนะเอาไว้ ในวันที่ ร่างกายกลับมาฟิตเปรี้ยนะครับหลังจากที่บาดเจ็บเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนั้นตั้งแต่สนามแรกตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยก็หายไปนะครับเอเนียเป็นนักแข่งคนหนึ่งนะครับที่ ใช้เวลาพักฟื้นในการรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนานมาก ก็คงจะพอๆกับโปสปาการโรนะครับเอสเปโรเขาอาจจะเจ็บครั้งเดียวไงฮะแล้วก็พักยาวไปแต่เอเนียเจ็บ2ครั้งแล้วก็พักยาวไป นะหลังนั้นมาก็ ทำผลงานชัยชนะ ในเซปังได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เกิดขึ้น Martin ก็บอก ประเด็นเกี่ยวกับของเอเนียเหมือนกันนะครับว่าตอนที่ชนะเนี่ยเขาตั้งคำถามไปหมายถึงมาตัว Martin เนี่ย เขาตั้งคำถามไปว่ามันเป็นชัยชนะที่อาจจะมาในเรื่องของประเด็นเรื่องแรงดันลมยาง ซึ่งในตอนนั้นแรงดันลมยางของเอเนียเนี่ยต่ำมาก ตามจริง Martin บอกมันก็ตามกฎกติกามันต้องเป็น 1.8 ขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่ของเอเนียน่าจะ 1.2 เองอะ แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาเติมให้มันต่ำแบบนี้เนี่ยแล้วก็ชนะได้เนี่ย ผมก็ทำได้แบบนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มีใครยังไม่เข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะได้ถือโอกาสอธิบายสั้นๆนิดนึงนะครับเรื่องของแรงดันลมยางเนี่ยเขาก็จะให้มันแกว่งอยู่ประมาณ 1.8 ถึง 2.2 นะครับ ก็คือปีนี้ปีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครต่ำกว่านั้นเนี่ยเขาจะมีการเตือน เขาจะส่งสัญญาณมีการเตือนมีอะไรก่อนซึ่งเราจะไม่ทราบในหน้าจอนะครับเวลาเราดูนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเตือนภายในนู่นนะครับ ก็คือเป็นดุลพินิจของกรรมการคือจะลงโทษก็ได้ไม่ลงโทษก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งในปีนี้มีคนที่โดนลงโทษไป2คนนะครับก็คือ อเลส เอสปาโกโรหมายเลข41ที่ สนามช้างบุรีรัมย์ในบ้านเราโดนปรับไป3วิ แล้วก็ อีกคนหนึ่งหมายเลข49นะครับฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอก็โดนที่สนามสุดท้ายที่วาเลนเซียแหละโดนปรับไป3วิตกโพเดียมไปเลยนะฮะ นั่นซึ่ง Martin ตั้งคำถามไปว่าเนี่ยมันก็ เขาอาจจะไม่ได้พูดตรงๆนะครับแต่มันก็ประมาณว่า เนี่ยก็คือแรงดันมันต่ำมันผิดกติกาถ้าเกิดว่าโอ้ถ้าผมไปขับต่ำกว่านั้นนะผมก็ชนะได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหม แต่ Martin ก็เข้าใจในเอเนียใน ส่วนหนึ่งก็คือที่โอเคอาการบาดเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บมันมีนะ แล้วก็ คู่กรณีมาร์ค มาร์เกซ ก็ถูกถามนะครับ Martin ถูกถามว่าปีหน้าเนี่ยคุณจะต้องต่อสู้กับมาร์คแล้วนะครับการมาถึงของมาร์คจะเป็นยังไงมันน่ากลัวน่าหวั่นน่าเกรงอะไรขนาดไหนยังไงกันบ้าง เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้นแต่เขาก็เรียกว่ายังชื่นชมมาร์เกซว่าเป็นนักแข่งเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ แล้วเขาเองก็อยากจะต่อสู้กับมาร์เกซถ้าเกิดว่าเขาชนะมาร์เกซได้เนี่ย นั่นก็หมายความว่าเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือมันก็ดี มองอีกมุมหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นการก้าวร้าวการห้าวกันอะไรหรอกคล้ายๆว่าเป็นการจับ เอาจุดเนี่ยมาสร้างเป็นแรงจูงใจให้กับตัวเอง นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละฮะคือการมาถึงของมาร์คเนี่ยเขาจะเอามาเป็นแรงจูงใจในการที่จะทำ ผลงานให้ดีก็คือให้เกียรติยังซูฮกกันอยู่ก็ได้ต่อสู้กับนักแข่งที่ดีที่สุดใน MotoGP คนหนึ่งเลยแล้วถ้าชนะได้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนเห็นไหมฮะนี่ก็คือเป็นหนึ่งสิ่ง ทีนี้นะครับ เป้าหมายเรื่องของการขึ้นทีมโรงงานเนี่ยโอเคละทาง Factory อาจจะเอาอะไรมาล่อที่ผมมองว่ามุมหนึ่งก็คือสร้างแรงกดดันมุมหนึ่งก็คือสร้างแรงจูงใจเนี่ยว่าถ้าชนะคุณเป็นแชมป์โลกเนี่ยคุณขึ้น ทีมโรงงานเลยนะ เขาก็บอกว่าโอเคเป้าหมายของเขายังคงชัดเจนนะ ในปี 2025 เนี่ยเขาจะต้องขึ้นทีมโรงงาน นั่นหมายความว่าในปีนี้เนี่ยเขาจะต้องต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการต่อสู้ของเขามันก็คงจะเป็น2อย่าง อย่างแรกก็คือ จะต้องแก้มือกับเปโก้หรือกับใครก็ไม่รู้หรอกนะครับจะต้องแก้มือหลังจากที่มีโอกาสได้ ต่อสู้กับเปโก้แล้วก็สุดท้ายก็พ่ายแพ้เปโก้ไปในโค้งสุดท้ายสนามสุดท้ายจริงๆเนี่ย ปีหน้านี้นี่คือหนึ่งในภารกิจใหญ่ของ Martin นะครับที่เขาจะต้องทำตัวเองพาตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่ในหนึ่งในคนที่จะลุ้นแชมป์โลกให้ได้และจะแก้มือสำเร็จไหม ภารกิจที่2ก็คือ เก้าอี้ทีมโรงงานซึ่งถ้าภารกิจแรกมันสำเร็จก็คงจะแบเบอร์ไม่มีอะไร แต่ถ้า มันไม่สำเร็จแชมป์โลกจะเป็นของเปโก้หรือเปล่าหรือจะเป็นของใครก็ได้ที่ไม่ใช่เปโก้ไม่ใช่ Martin อย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูครับว่าคะแนนผลงานของ Martin ในตอนนั้นจะอยู่ในระดับไหนยังไงกันบ้างพอที่จะให้ทีมบอสของ Ducati พิจารณาดึงเขาขึ้นไปในทีมโรงงานไหมซึ่ง Martin ก็บอกนะครับว่าเราจะมารอดูกันว่าถ้าในวันหนึ่งจริงๆวันนั้นหมายความว่า 2025 เนี่ย ถ้าผมยังไม่ดีพอที่จะขึ้นทีมโรงงานได้Ducati ยังมองผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ย ผมก็คงจะพิจารณาโรงงานอื่น ทำไมมันถึงเป็นไปในแบบนี้ให้ทุกคนบางคนไม่เข้าใจไง บางคนบอกว่าทำไมเรื่องมากจังนะครับอยู่ทีมไหนก็ได้ดิเขาก็ให้ใช้รถสเปคเดียวกันนี่ นะครับ มันใช้รถสเปคเดียวกันมันก็ถูกต้องอยู่แต่มันมีอะไรที่เจาะลึกไปกว่านั้นฟังดีๆนะฮะก็คือ ทุกคนเชื่อไหมว่าความฝันของนักแข่งทุกคนย้ำว่าทุกคนนะ ทุกคนก็อยากขึ้นทีมโรงงานนะถ้ามันเลือกได้แต่ใช่ว่าทุกคนอยากจะขึ้นทีมโรงงานและฉันจะต้องได้ขึ้นหมด มันก็อยู่ที่ผลงานอยู่ที่จังหวะอยู่ที่โอกาสอยู่ที่อะไร แล้วแต่เคสแล้วแต่คนแล้วแต่กรณีไป 2ก็คือ เขานักแข่งคนนั้นเนี่ยจะได้ใช้รถที่ตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาจะทำจริงๆบางคน อาจจะมองตื้นๆว่า เรื่องมากเนาะ ทำไมต้องไปคิดเยอะขนาดนั้นถ้าในฐานะของนักแข่งมันจะหล่อหลอมให้คุณคิดเอง ถ้าคุณเป็นคนดูอย่างเงี้ย คุณไม่เข้าใจอะไรหรอกไม่เข้าใจหมายความว่าไม่ได้มีความอยากที่บอกว่า เฮ้ยฉันอยากจะได้แบบนี้ฉันอยากจะได้แบบนี้ ไอ้นี่มันจะไม่มีโมเมนต์ของทีมรอง ทีมรองก็คือทีมรองวันยังข้ามต่อให้ได้ใช้รถสเปคเดียวกันกับทีมโรงงานเนี่ย โอเคเขาโยนอะไรมาให้เนี่ย คุณก็ต้องเอาไปตามนั้นแต่โอเคละการปรับสรีระท่านั่ง setting สไตล์การขับอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นก็คือของใครของมันถนัดใครถนัดมันแต่ทีมโรงงานนักแข่งนะเขาจะมีโอกาสได้ เรียกว่า ถ้าคุณเจ๋งพอนะฮะรถคันนั้นที่พัฒนามาแต่ในแต่ละเวอร์ชันแต่ละปีเนี่ย จะเป็นรถในสไตล์ในแนวทางของคุณแล้วมันก็จะมีความภูมิใจมีอะไรหลายๆอย่างซึ่ง Martin มองว่ามันก็การทำงานแน่นอนนะครับเรื่องของทีมงานทีมงานมันก็เยอะกว่าคนเจ้าหน้าที่ทีมงานต่างๆมันเยอะกว่ามันก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของค่าตอบแทนค่าเหนื่อยค่าตัวนั่นก็ส่วนหนึ่ง เรื่องของอิสระในการทำงานในการเสนอไอเดียเสนออะไรต่างๆนั่นก็ส่วนหนึ่ง เรื่องของการ support นะครับจากทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็น part อะไรไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเนี่ยทีมโรงงานมันก็เหนือกว่าทีมรองอยู่แล้ว อ่ะพูดเผื่อไว้เผื่อมีใครสักคนหนึ่งไม่เข้าใจยังงงอีกเอ้าถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นทำไมบางปีทีมรองมีโอกาสเป็นแชมป์โลกล่ะหรือแม้กระทั่งทำได้ในนู่นเนิ่นนานมาตั้งแต่ต้นยุค 2000 เนี่ย หรือแม้กระทั่ง Martin ในปีนี้ก็เกือบจะได้เป็นแชมป์โลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนครับมันก็ไม่เป๊ะหรอก อันนั้นก็คือมันเป็นโดยพื้นฐานโดย basic ว่าทีมโรงงานมันจะดีกว่าแบบนั้นดีกว่าแบบนี้แต่หน้างานจริงๆมันกว้าง นักแข่งทีมโรงงานอาจจะไปชนใครเข้าหรือใครมาชนเข้าก็ได้ นักแข่งทีมโรงงานอยู่ๆรถอาจจะพังจะเสียก็ได้ นักแข่งทีมโรงงานอยู่ๆอาจจะพลาดพลั้งเองล้มเองเจ็บเองอาจจะป่วยลงแข่งไม่ได้ ในขณะที่นักแข่งทีมรอง ปังทุกรอบปังตลอดเก็บชัยชนะเก็บโพเดียมตลอดตลอดตลอดเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็น อันนี้ก็คือ วิเคราะห์ให้ฟังว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเขาสร้างทีมโรงงานมาก็เพื่อเป็นตัวชูโรงของค่ายผู้ผลิตนั้นๆคนที่จะต้องไปอยู่ทีมงานก็จะต้องมีฝีไม้ลายมือมีผลงานการันตีถึงจะได้ขึ้นไปใช่ไหมครับ ซึ่งทีมรองก็จะมีหน้าที่ หนึ่งละอาจจะเป็นตัวที่พักให้กับ เยาวชนให้กับนักแข่งที่อยู่ในเครือข่ายของรถค่ายนี้แล้วเอามาพักไว้ตรงนี้รอขึ้นรอเสิร์ฟให้กับทีมโรงงานต่อไป แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของเก็บข้อมูลช่วยกัน นะฮะการมีทีมรองนี่ก็คือหน้าที่หนึ่งในที่หลักที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ เก็บข้อมูลเก็บอะไรช่วยกันซึ่งคำว่าช่วยกันหมายความว่าคุณก็ต้องช่วยเหลือทีมโรงงานคอย support คอยสนับสนุนนั่นคือบทบาท หน้าที่ของทีม satellite อย่างพราแม็ก เห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะมารอดูกันนะครับว่า Jorge Martin เนี่ยเป้าหมายยังคงชัดเจนยังคงเดิมยังคงเรียกว่า โอเคนะครับตรงไปตรงมาอยู่ว่าผมจะขึ้นทีมโรงงาน แต่ถ้า Ducati ไม่มองว่าผมเหมาะสมผมดียังไม่พอในวันนั้นในวันหนึ่ง ผมก็คงจะต้องมองหาทีมโรงงานอื่น เห็นไหมครับ มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นไปในแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้า Martin ยังออกมาดีเหมือนเดิมแล้วถ้า Ducati ไม่สนับสนุนถ้า Ducati ไปมองว่าเขาไม่ใช่อิตาลีนักแข่งอิตาลีเยอะแยะที่ เป็นอนาคตได้ในอีก3ปี4ปี5ปี6ปีอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเอา Martin มาเราอาจจะได้เห็นนักแข่งจอมโหดจอมบู๊คนนี้เนี่ยอยู่ในสีเสื้อทีมโรงงาน ไหนก็ได้โรงงานหนึ่ง ในวัยที่ยังไม่เยอะนะครับแค่20กลางๆเนี่ย โอเคละยังคงไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่า เขาก็คือหนึ่งในนักแข่งที่น่าสนใจคนหนึ่งในยุคนี้ นะครับหนึ่งในนักแข่งที่ ปีนี้มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกมารอที่ว่า Ducati นะครับเขาจะอย่างไรกันบ้างแต่ที่แน่นะครับ Martin สิ่งที่เปลี่ยนไปในปีนี้ก็คือ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่จะได้ teammate ได้คู่หูคนใหม่ก็คือฟรังโก มอร์เบเดลี่นะครับไม่ใช่โยฮันซาโก้นะ และพราแม็กจะไปสู่ฤดูกาลในปีหน้าด้วยฐานะ ทีมแห่งแชมป์โลกประเภททีม มาดูซิว่าพวกเขาจะป้องกันตำแหน่งได้ไหมเพราะว่าก็แฟรงกี้จะปรับตัวได้แค่ไหนถ้ายังคงปรับตัวได้ยากเนี่ยบางทีอาจจะเหนื่อยนะครับลุ้นพราแม็กเหนื่อยหน่อยแล้วก็ประเภททีมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาคือหนึ่งในคน ที่ได้ลุ้นแชมป์โลกตามจริงมันได้ลุ้นแต่เพียงผู้เดียวแหละนะฮะเบสแจ็คกี้ก็เริ่มมาแผ่วในช่วงกลางฤดูกาลเลยทำให้มีแค่ Martin คนเดียวนะครับที่ขึ้นไป เรียกว่า ได้ฟาดฟันกับเพโก้ได้แบบได้ลุ้นแบบหวาดเสียวกันใช่ไหมฮะทุกคนนะครับย้ำนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับเวลาประมาณ 2 ทุ่ม นะครับ 2 ทุ่มบวกลบนิดหน่อยก็จะ นำประเด็นนำอะไรต่างๆมาสรุป ผมเข้าใจครับว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยบอก ไม่สะดวกอ่านขออภัยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของมันอ่านยากสายตรงสายตาหรือว่าเป็นคนอ่านแล้วงงอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแม้ผมจะพยายามเขียนให้มันเป็นแบบบ้านๆแบบง่ายๆแต่เข้าใจครับว่าหลายคนมีปัญหาจริงเพราะว่า สังคมโซเชียลทุกวันนี้มันสอนให้เรา ไม่ว่าจะเป็นคนแก่เป็นเด็กเป็นอะไรเนี่ยอ่านหนังสือกันน้อยลงแล้วทุกคนจะมาเน้นเสพเน้นดูเน้นฟังนะดังนั้นประเด็นที่ผมจะนำมาเล่าในส่วนหนึ่งก็จะเป็นประเด็นที่เขียนเป็นโพสต์เป็นอะไรในรอบสัปดาห์นั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับ รวมทั้ง สิ่งที่เพื่อนๆจะสอบถามกันเข้ามาเท่าที่ผมจะตอบได้นั่นก็ส่วนหนึ่งอย่าลืมนะครับไลฟ์สด 2 ทุ่มเจอกันใน YouTube วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ